เอาเข้าไป เออเอาไหนเอาไหนเอาไหน
น้องเนยขยับซ้ายหน่อยลูกขยับซ้ายหน่อยขยับซ้าย
อ่ะ
อ่าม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 า
อ่ะลูกอ่ะ
อ่ะวันนี้เป็นวันของหมีเนยเลยทีเดียวเป็นไงบ้างความรู้สึก
เออเป็นวันของน้องเนย โอ้ดีใจ
ใช่
โอ้สนุกไหม
ร้องหลายเพลงมากเป็นไงมั่งเจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคอ
ดื่มน้ำยังดื่มน้ำยัง
ดื่มน้ำแล้ว
แต่เสียงดูไม่ตกเลยนะลูก
เออ เออ
ชุดสวยมากเลยอะชุด
เสียงดี
เออ
อะชุดสวย
วันนี้วันนี้ได้ collab กับศิลปินดังๆหลายคนเลยความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
ดีใจ
เออดีใจ
ดีใจดีใจ
เอากับกับพี่อิงกับพี่อิงเป็นไหมกับพี่อิงกับพี่อิงดีเลยโอ้ โอ้
อ่ะพี่ตูนล่ะพี่ตูนล่ะเออ
พี่ตูนล่ะพี่ตูน
ม่วนมาก search เลย search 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 เลย
ม่วนมาก น้องเนยเป็นชาวล็อกยังเป็นชาวล็อกยัง เออสนุกมาก
อยาก อยากขึ้นขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ตูนอีกไหมลูก อยากไปร้องเพลงกับพี่ตูน
ใจเย็นลูกใจเย็นเอาทีละขั้น
อยากไปร้องเพลงกับพี่ตูนอีกไหม
เออ
อ่าอยาก
เมื่อกี้เห็นบนเวทีสะบัดศีรษะด้วยใช่ไหมลูก
แล้วสะบัดหัวยังไง
เออเมื่อกี้หนูกระโดดด้วยเออ
เวียนหัวไหมคะเวียนหัวไหม
มึน
นี่หน่อยหรอเออแต่ตอนนี้เพชรแทงตาหนูนะลูก เออซ้อมนานไหมลูกน้องเนย
เออ
ซ้อมนานไหมซ้อมนานใช่ไหมโอ้แต่เมื่อกี้เสียงดีมากเลยแหละคนชื่นชม เออต้องจิบน้ำแบบชาชามะนาวก่อนไหมลูก เออ
ไม่กินเดี๋ยวอ้วน
กินนมหรือเปล่า
จดชื่อจดชื่อ
อาจดชื่อ
High note ทำยังไง high note เสียงสูงเสียงสูงทำไง ลูกเสียงสูงได้ไหมคะ
อย่างท่าอย่างท่าเต้นตะกี้ต้องซ้อมไหม ซ้อมหมอ
ซ้อมยังไงซ้อม ไม่เห็นนะลูกไม่เห็น ไอ้เต้นอีกทีเต้นอีกทีนึง
เออเออเออมันไม่เห็นนะมันไม่เห็น
เออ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 
ให้ร้องกับเต้นเลือกอะไรให้ร้องกับเต้นเลือกอะไรร้องกับเต้น
นอนแล้ว
นอน นอนเลยเหรอ
วันนี้ง่วงยังง่วงยัง
ง่วงยัง ดึกแล้วเนี่ยง่วงไหม อ๋อง่วงแล้ว
ง่วงแล้ว
หิวแล้ว
อาหาร
โอ้ วันนี้มัมหมี่ก็มาเชียร์เยอะเลยมัมหมี่พ่อหมี ดีใจไหมโอ้ดีใจโอ้โอ้โอ้ สุดยอดไปเลยมีความสุข
เออ
โอ
พี่
้
พี่ตูนชวนขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรือยัง
เออดีแล้ว
ดิวแล้วดิวแล้วใช่ไหมดิวแล้วใช่ไหม
ไปไหมไปไหมไปไหม
อ๋อ
ไปไหมไปไหม
ไปไหมไปไหม
ไป
อ๋อ
ไปด้วย
บอกแม่ยัง
โอ้ย
บอกแม่ยังว่าหนูจะไปอ่ะลูก แม่ยังยัง
ยังไม่ได้บอก
ไม่บอก
อยากอยากไปเองนะเดี๋ยวกลับไปบอกนะ ไม่บอกด้วย ไม่บอกแม่แอบไปเหรอลูกแอบไป ชวนใครไปชวนใครไป หนูจะพรางตัวยังไงอะ
แต่แต่
แต่ยังเห็นนะแต่ยังเห็นนะ เห็นแล้วเนาะใช่ไหมคะ
แต่แต่น้องเนยแต่น้องเนยรู้จักพี่ตูนใช่ไหมลูกรู้จักใช่ไหมเคยฟังใช่ไหมลูกเคยฟังเพลงชอบตะกี้ชอบเพลงไหนตะกี้เราเราร้องชอบเพลงไหน
โอ้
ชอบเพลงที่เต้นเต้นหรอ
ยาพิษ
เพลง
ยาพิษเหรอลูก
เออยาพีช ตะกี้เรา featuring เป็น
เออเออ
เออ ที่เรา featuring เป็นแม่นางสิริพร เออ หมอลำเราก็ชอบใช่ไหมลูก โอ้
อะไรโซยังไงโซยังไงแม่นางโซยังไง
เจอยังไงเจอยังไง อ่าอ่าอ่า
ปีเนยแต่เราวิ่งได้ใช่ไหมเราวิ่งได้ใช่ปะเราวิ่งได้เปล่า เราอยากจะไปวิ่งกับพี่ตูนหรือเปล่า
ไปวิ่งไหม
ถ้าพี่ตูนชวนไปวิ่งเราจะไปไหมเราหนู
ไม่ไป
มันเหนื่อย
เหนื่อย
แต่ถ้าวิ่งเราจะผอมเลยนะลูก
เออ หุ่นเราจะลดเลยนะ
จดชื่อจดชื่ออีกแล้ว
เอ้ย
อ่า
รับงาน เออน้องจะไปนอนแล้ว
ง่วงยังง่วงยัง
แล้ว
ง่วงแล้ว
บอกขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์วันนี้หน่อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยลูก
อ่า
แล้ว
แล้ว
โอเคบ๊ายบาย
เออเขาเออเขาส่วนหัวเออเลี้ยงส่วนหัวลูก ดมไม้ด้วย ดมไม้ด้วย
น้องเนยเซิร์ฟอีกรอบลูก
สวยมากอ่ะ ตื่นลูกตื่นตื่นตื่น ตื่นก่อนตื่นก่อนโอ้ตายแล้วไม่ตื่นแล้ว
หน่อยค่ะ
รถมา ไอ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 
อย่าหลับตาอย่าหลับตา
ไอไอไอ โดน
เดินซ้ายหน่อยเดินซ้ายหน่อย ยังต้องไปปวดหลังแค่สาม
ได้เลยค่ะ เจอกันนะคะ คุณนายนะแปรงฟันด้วยนะลูก